สวัสดีครับมาพบกับ FTJ ลุยสวนนะครับผมวันนี้นะครับจะมาดูพี่เจี๊ยบ เราจะมาแอบดูพี่เจี๊ยบผสมดินเพื่อที่จะเพาะ เม็ดอะไรวะ ฮะ จะมาแอบดูนะเนี่ย ฮะ
จะปลูกมะเขือ
พี่เจี๊ยบจะปลูกมะเขืออะไร
มะเขือเจ้าพระยา
มะเขือเจ้าพระยานะแต่ไม่ได้อยู่ที่แม่น้ำนะครับอยู่บนเขาตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่เจี๊ยบจะเพาะยังไง <laughs> ไปดูกันดีกว่า บอกว่าพี่เจี๊ยบเขาเพาะไปแล้ว
ไปแล้ว
แต่จะเปลี่ยนกระถาง
ใช่
พี่เจี๊ยบเขาจะเปลี่ยนกระถางก็เลยเตรียมดิน
นี่
นี่อ๋อมันโตขึ้นมาแล้วรีบเอามันออกมาทำไม
ถังไง
พี่เจี๊ยบเขาออกมาแล้วจะเปลี่ยนกระถางก็เลยเตรียมดิน
จะแยกกระถาง
ครับตอนนี้ก็พี่เจี๊ยบก็ไปเอาดินมาแล้วก็อะไรแกบดำอ่ะ
เตรียมดินง่ายๆนะคะทุกคน
แกบดำแล้วก็ดินหลังฟาร์มวัวเรานะครับผมฟาร์มวัว
ไม่ใช่แล้ว
หลังฟาร์มเรานี่แหละใช่ไหม
ดินเก่าในกระถางค่ะ
เอาดินเก่าในกระถาง นึกว่าดินจากข้างหลัง แล้วมันจะมีอะไรดีขึ้นมาไหม
ก็ดีก็เดี๋ยวเราก็เอาขี้วัว
อ๋อเดี๋ยวก็เอาขี้วัวนะครับเมื่อกี้พี่เอไปเก็บขี้วัวมานี่ขี้วัวที่มันมีใบไม้หล่นลงมาเนี่ย
เรามันตากแห้งไว้แล้วเป็นผงๆนะคะ
ไก่ เขาทำการ คลุกเคล้าให้เข้ากันให้เราไปเรียบร้อยแล้วนะครับโดยการไปกระพือเล่นฝุ่นนะก็ซุยแหละ แล้วก็มาผสมตรงนี้แบบนี้
ไปอีก
แล้วก็ทำการ
เราใช้แกบดำเยอะหน่อยนะคะ
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
อันนี้สูตรของพี่เจี๊ยบเอง นะแล้วก็คลุกดิน
กระถางแค่ไหนฮะ
กระถางแค่นี้
โอ้โหดูดิน ผสมดินอย่างก็จะทำแบบกระบะหนึ่ง
อ้าวมันก็ต้องเผื่อ
เอาอะไรทำไปดิหน้าที่ตัวเองแท้ ปลูกผัก ทำกับปลูกผักอย่างเดียวเนี่ย
ผักทำกับข้าว
ทำกับข้าวเขาก็ทำ เลี้ยงสัตว์เขาก็ทำนี่ตัวเองมีแค่หน้าที่รับผิดชอบงานด้านการ
เนาะ
ลุยสวนแค่นั้นเอง
เนาะ
ขุดดินถางหญ้าอะไร <laughs> รอพี่เจี๊ยบเขาคลุกเคล้าดินเข้าไปนะครับผมเราก็จะมาดูเจ้า ดำพยัคฆ์ผึ่งแดด นี่พี่เจี๊ยบปรุงดินเสร็จแล้ว
ไม่ได้แล้วนะคะ
นี่โอ้โหแป๊บเดียวเอง
เอ้าทำไมมันจะรู้อย่างนี้ล่ะ มันต้องใช้อะไรลองนะคะทุกคน
เอาอะไรลองตูดหน่อย
เดี๋ยวนี้ง่ายๆง่ายๆ
แป๊บหนึ่ง
เจอนี้อยู่ใกล้ๆมือนี่ ใช้นี้เป็นประโยชน์ ใช้
เปลือกไม้
เปลือกไม้แล้วก็หักหักหักลองไปก้น เห็นไหมคะ ก็ลองก้นไปเลย อันนี้มันผุอยู่แล้วนะคะ อย่างดี เปลือกมะม่วง ประมาณอย่างนี้
แล้วก็เอาดินที่เราผสมใส่
แล้วก็ใส่ดินลงไป นี่
นี่แล้วเราก็เอา ลงไปปลูก โหเราทำเยอะมากครับเราเพาะ ตั้งหนึ่งต้น <laughs> นี่อันนี้โตแล้วนะครับผมอะไรนะ
มะเขือเจ้าพระยา
มะเขือเจ้าพระยา ออกดอกแล้ว ออกดอกออกลูกแล้วเห็นไหมครับนี่ไปเขี่ยของเขาหลุดอีกอันในโตแล้วเห็นไหมนี่ อ้อ สวยงาม เจออยู่ข้างหลังเจอหนอนเมื่อกี้หลังจากที่เราเพาะมะเขือเสร็จแล้วนะครับผมก็
ไปหาวัตถุดิบ ทำอะไร
มาทำ
ทำอะไร
น้ำมะนาวโซดาน้ำผลไม้กินตอนกลางวันเนาะ มะนาวเรามีเยอะนะครับทำมะนาวกินกันดีกว่าเดี๋ยวให้ มาดู
หาไกลมาก
เดี๋ยว ดู มะนาวต้นหน้าบ้านก่อนเนาะสวนหลังบ้านเดี๋ยวค่อยไปเก็บ เอาใกล้ๆก่อนขี้เกียจเดินไกล มีหนอนอะไรละอ้วน
ให้ใครเก็บให้เขาเก็บให้เป็นเก็บ
ตัวเองก็เก็บดูต้นลูกสวยๆนะมีเมื่อกี้จับดูสวยๆอยู่ลูก ลูกนี้ก็ใหญ่เนี่ย
ตามันจะชอบมอง
เนี่ยลูกนี้สวยเนี่ยใหญ่เนี่ยลูกเดียวก็พอปะน้ำมะนาวกิน
แต่ก็เก็บก็ได้เขาเก็บทำไมนะ
มะนาวโซดา เผื่อมีหนอนเขากลัวหนอน
กี่ลูก
พอไหมลูกเดียวอะ
นี่
ไม่ทันเพี้ย นี่ไหนดูดิ
เก็บผิวเกลี้ยงๆนี่
นี่
เดี๋ยวไปดูน้ำมะนาวกันนะคะว่าจะเยอะแค่ไหนนะจ๊ะ
ใช่ เก็บแล้วไปทำกินเลยเห็นไหมเนี่ยอยู่ในสวนเห็นไหมเนี่ยมะนาวเราเข้ามาแล้วเราก็ได้วัตถุดิบมากำลังจะทำ
น้ำมะนาวโซดาผ
มะนาวสองลูกมึงเอ้ยเปรี้ยวยันไส้อะ
สมส้ม
ใส่น้ำส้มหน่อยนึงเอากลิ่น
นะ
เอารสชาติมันเดี๋ยวมาทำกันดีกว่านะครับเก็บวัตถุดิบในบ้านเราส้มไม่ใช่ไหมนะส้มซื้อมา แต่ก็เป็นของในบ้านเราหลักๆหั่นส้มก่อนนะ เดี๋ยวคั้นน้ำส้มก่อน นี่
โอ้โห
เนี่ยเขียงน่ารักไหม
น่ารัก
<laughs>
ทำไมตัวเองไม่ทำ
บีบไหม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ใช้ส้มกี่ลูก
สองลูกแหละ มะนาวก็ลูกก็พอมั้ง
แต่นี่ส้มของเขาหวานนะ
หนาวสิหั่นมันหั่นครึ่งสิแม่ไม่หั่นนั่นไหม
นี่เหรอ
งั้นแหละบีบ ง่ายๆโอ้มะนาวเราน้ำเยอะมากมา
น้ำกุจาย นี่เหรอ
พี่เจี๊ยบไม่มีแรงบีบมะนาว นี่ น้ำลายแตกเลยเข็ดฟัน
เข็ดฟัน เก็บมาใหม่ๆผิวมันจะออก
เอ้ามันจะได้มีรสชาติผิวด้วย
มันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย
รุ่งเลยนี่พี่เจมีหน้าที่ทำเดี๋ยวเราก็จะผสมลงในแก้วเก็บความเย็นเราใช่ไหมใส่น้ำแข็งไปแล้วนะครับผมแล้วก็ผสมโซดา ก็กินแก้กระหายตอนเนี้ยบ่ายๆเที่ยงๆนะ
คือไม่ใช้น้ำตาลเลยเหรอ ใช่ปะ
เรามีน้ำตาลมันไม่ใส่จะเปรี้ยว
เลยถ้าทำมุมสูงแล้วก็ถ่ายใช่ไหม
มีน้ำผึ้ง มีน้ำผึ้งมันจะได้เห็นนี่ไงงั้นก็จะไม่เห็นเลยล่ะ ไม่อ้วนให้มันรู้ไป ย้อย นี่
หน้าตากล้องพอดีเลย
ผสมไปนิดนึงเพื่อทำละลาย พอใส่เยอะเราคนมันจะไม่สร้าง เงาโหฟอง
แก้วนี้คือไม่ใส่น้ำตาลใส่แต่น้ำผึ้งใช่ไหม
ใช่ แก้วเราใส่น้ำแข็งไว้แล้ว ไม่มีการชิม คิดว่าจะอร่อยพอดีไหม โอ้โห ใส่ เทใส่แล้วนะ ไม่ต้องเทเร็วเพราะว่ามันจะหก แล้วตามด้วยโซดาที่เหลือมันก็จะสร้าง ป๊าบไง ถ้าเป็นแก้วใสมันก็จะดูแบบโอ้โหน่ากินน่ากินอะไรเงี้ย คนเล็กน้อย อร่อย
ยังไม่ได้กิน
<laughs> มันต้องอร่อยอยู่แล้ว
ลองชิมดิ เปรี้ยวเข็ดฟัน
โอ้ย
เออ
มันก็โอเคกินกลางวันกลางวันหายง่วงดีนะ
เนาะ ไม่ มะนาวลูกครึ่งนะครับ ไม่รู้เลยเหรอ
ลองดิเจี๊ยบลองดิ
อันนี้เป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพหรือเปล่าเฮ้ย
อร่อย เอาเหอะ ไม่มันก็โอเคแหละ ชื่นใจ
ไป
<laughs> ตื่นเลย มะนาวลูกครึ่ง
เปรี้ยว เปรี้ยว
น้ำลายแตกยิ่งกว่ากินยำอีก
ลูกนึงพอแล้วปะ
ตื่นเลย ตื่นเลย
มันต้องเติมหวานกว่านี้อีกหน่อยปะ
ติดใจอะเด้
มันเปรี้ยว
ไง อร่อย
อันนี้ไม่ใส่เกลือไม่ใส่ โอ้ยน้ำลายไหลแล้ว
สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มากันทักทายกันยามเที่ยงเที่ยง
บ่ายบ่ายบ่าย
ยามบ่ายๆเอาละเราก็เก็บของในบ้านมาทำอะไรกินกันเนาะปลูก
ไปทำกันนะคะ
ใช่กินได้อร่อยอร่อยแล้วก็หารสชาติที่เราชอบนะครับ
ถ้าใครอยากกินส้มตำอ่ะทำอันนี้กินได้ <laughs> เปรี้ยวๆเหมือนกัน
<laughs> โอเคเอาไปละบ๊ายบาย